สวัสดีค่ะ พวกเราพาฝัน เท็กซ์ไทล์ มีความภูมิใจที่จะนำเสนอวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจตามหลักความยั่งยืน เดินหน้านโยบาย Parfun Go Green และแผนงานที่เกี่ยวข้องตามหลัก Sustainable Management ในฐานะผู้ประกอบธุรกิจสิ่งทอรายใหญ่ เรารับรู้ว่าโลกกำลังเผชิญกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และวิกฤตโลกร้อน เราจึงทำการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนระบบหม้อไอน้ำ หรือบอยเลอร์ จากเดิมที่ใช้เชื้อเพลิงถ่านหิน ให้มาเป็นบอยเลอร์ก๊าซธรรมชาติ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อม พาฝัน เท็กซ์ไทล์ ทุ่มงบลงทุนกว่า 24 ล้านบาท โดยให้บริษัทโอซาก้าแก๊สประเทศไทย ดำเนินการจัดหาและติดตั้งบอยเลอร์ก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งปรับปรุงการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น โดยโครงการนี้ได้ผ่านการพิจารณาให้เข้ารับการสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านทาง JCM อีกด้วย นับเป็นผู้ผลิตสิ่งทอรายแรกในอาเซียน ที่มีการนำบอยเลอร์ก๊าซธรรมชาติเข้ามาใช้ เป็นการยืนยันว่าพาฝัน เท็กซ์ไทล์ พร้อมเดินหน้าลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้วยการเปลี่ยนมาใช้เชื้อเพลิงสะอาด ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 70% หรือกว่า 14,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ยืนต้นได้ถึง 5,185 ต้น พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเปลี่ยนในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ ตามปณิธานของเรา เปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตและโลกที่สดใสยิ่งขึ้น